เป็นน่านฟ้าครับรับบทคู่กับคุณมิ้นท์ชิชาครับผม
ครับ ครับ คุณมิ้นท์นะครับ
ในในเรื่องเขาชื่อชิชาครับ
อ่าฮะชื่อจริงคือชิดจันทร์
ใช่ชื่อจริงจริงๆชื่อชาลิดา
ครับทำงานกับคุณชาริดาในเรื่องเป็นยังไงฮะ
ก็ผมเก่งมากครับตอนแรก
ทำไมฮะ
เพราะผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย
ครับ
ผมรู้จักจากทางละครที่เขาเล่นดังๆสมัยก่อนตื่นเต้นครับจำได้ว่า
อ่า
จำได้ว่าอะไรนะ
สมัยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เนี่ยตอนนี้เขาก็จะเริ่มแกล้งผมนะฮะแต่ว่าตอนแรกที่เจอกันเนี่ยผมเก่งมาก
ครับ
จนผมต้องพยายามตีซีครับ
อ่าฮะด้วยวิธีการ
ก็ ก็
ชวนซื้อพระ
ก็ไม่รู้อ่ะก็จะไปไหนก็ไปด้วยอ่ะ
เอาไปไหนไปด้วยเลย
จะไปได้วันเดียวมั้งครับ
ครับ
หรือไม่ได้ไปไม่รู้นะแต่ก็เลยก็เลยได้มีโอกาสแบบเข้าใจมากขึ้น
โอเค
แล้วก็ตอนที่ถ่ายช่วงแรกก็เป็นช่วงที่ดูเดือด
ครับ
เพราะว่าผมต้องไปเล่นอีกเรื่องต่อ
อ๋อ
รีบถ่ายให้เสร็จ
อ๋อเป็นเรื่องของเวลา
อ่าแล้วก็แบบ เป็นความดูเดือดที่เกิดขึ้นครับแล้วก็สนุกมากครับสนุกมาก
ครับ ครับ character ของน่านฟ้า
เริ่มพูดมากไปแล้วนะโทษที
character <laughs> ของน่านฟ้าเป็นไงบ้างครับพี่เรื่องนี้
character เป็น ตำรวจที่ตรงฉินมากๆครับ
ครับ
ตั้งใจทำงาน สมมุติว่าเมียเกิดพลาดพลาดทำคดีความเล็กๆขึ้นมาเนี่ยแล้วจะให้ผัวช่วยเนี่ยผัวบอกไม่ช่วย
โอ้โห
ไปติดคุกไป
ครับ
เป็นคนแบบนั้น
หายากเนาะในปัจจุบันตำรวจแบบนี้
เราไม่พูดเรื่องนั้นดีกว่า
เอาโอเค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 
ครับ
ครับตรงฉินแบบในซีรีส์นะฮะ
ต้องฉีดมาในชีซีรีส์แล้วก็แล้วก็จะเป็นคนบ้างงานและไม่ใช่แค่ตัวเองด้วย
ครับ
ยังมีแม่ยายอีก
ก็คือแม่เรา
แม่ยาย แม่เราที่เป็นเป็นคนที่ไม่ได้ชอบผู้หญิงคนเนี้ย เออเราก็เลยแบบว่าเขาก็จะมีความแม่ผัวลูกสะใภ้อยู่
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบกับ กับ
อารมณ์ของเขา
กับการสมรสของเราด้วย
ด้วยแล้วก็อารมณ์เขาก็จะขึ้นขึ้นลงลง
อารมณ์ของเขาจะขึ้นลงเมื่อเมื่อมองจากสายตาเรา
ครับ
แต่ถ้ามองจากสายตาเขามันก็สมเหตุสมผลดีแหละ
โอเค
ครับ
ครับไปที่พี่อนันดาบ้างเมื่อกี้นี้ใน trailer เห็นแวบๆในเรื่องนี้นี่คือมาเยอะมามากมาน้อยหรือว่ามาเป็นตัว secret อะไรยังไงครับพี่
<laughs> คือจริงๆ ถ้าวัดจากสิ่งที่เราดูเมื่อกี้นี้ผมจะอ้างว่าแบบผมเป็นพระเอกคนดีเลยก็ได้นะ
ใช่ไหม
เออเพราะผมโผล่มาดูดีหมดเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันแวบ มันหนึ่งแวบเองพี่
<laughs> คนนี้ดูไร้กาจนะคนนี้คนนี้นั่งข้างๆผมเนี่ย
ครับเอาของเราก่อนดีกว่าของเราเอาเท่าที่เปิดเผยได้
เออตก ตกตกใจเลยอ่ะคนนี้
ครับเพราะว่าถ้าพี่มาเนี่ยผมว่าพี่เจี๊ยบเขาใช้มาแบบธรรมดาธรรมดา
เออ คือ
ไม่น่าจะได้นะผมว่า
<laughs> ก็ เออ ก็เอาเป็นว่าตอนแรกเขาคุยกับผมว่าแบบเนี่ยอ่ะ อ่ะพี่จอยเพราะผมผมหนึ่งในโปรดิวเซอร์ด้วยใช่ไหมฮะก็ก็เขาแบบเฮ้ย
ครับ
พี่จอยมารับเชิญหน่อยได้ไหม แต่รับเชิญไปมาเนี่ยเราแบบเฮ้ยตอนแรกมันกี่ตอนนะนี่นับผิดเปล่าวะทำไมมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
หนูเหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
ได้ยิน มารับเชิญหน่อยสิ
เขาแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆเราโผล่มานิดเดียวแบบเฮ้ยนี่มันไม่ได้นิดเดียวนะเว้ย ก็เลยแบบอ่าแต่แต่ต้องยอมรับว่าตัวละคร คือไอ้เข้มข้นอ่ะมันเข้มข้นอยู่แล้วใช่ไหมอย่างที่เราเห็นใน trailer นี่คือมันมันเป็นรสชาติมันแบบมันเผ็ดร้อนอยู่แล้ว แต่ว่า character ที่ผมได้เล่นรอบนี้นี่คือ ก็ยอมรับว่าเป็น character ใหม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็แล้วก็ขอบคุณทางผู้กำกับด้วยที่เราได้มีโอกาสได้ดีไซน์กัน
ครับ
แล้วผมก็อาจจะถือวิสาสะที่เป็นแบบโปรดิวเซอร์แบบบังคับเขาด้วยว่าแบบ พี่หนุ่ยครับ ผมจะเล่นมันอย่างนี้นะครับ
อ่าครับ
แต่สนุกมากฮะก็เป็นแบบ ก็ก็มีหลายหลายฉากที่เข้มข้นส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่กับตัวละครของบุษบาใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ก็เพิ่งเคยเจอ spoil ได้นิดหน่อยแล้วกัน ก็คือเพิ่งของเราก็เข้มข้นอยู่เนาะก็คือ
ครับ
ผมก็เพิ่งเคยเจอฉากที่แบบทะเลาะกันแบบรองเท้าปลิวอะฮะ
ฮะ
ก็เลยแบบ เออ ก็เออแปลกดีเนาะไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
รองเท้าใครปลิวครับพี่
นี่เขาแบบแรงถึงขั้นรองเท้าหลุดออกจากเท้าแบบปลิวปิ้วอย่างนี้เลยนะ
โอ้ ใช่รอยที่คิ้วซ้ายของพี่ไหมฮะ
คือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งใจปานะ
เอาไม่ใช่นะ
มันแค่ร้อนจนแบบ หลุดออกไปเองเลยอะคือเรายังงงเลยแบบทำได้ไงวะ
ครับ
ไม่
น้องหูน้องหูแดงแล้วนะ
ไม่คือมันเป็นซีนอารมณ์
อ่า
แล้วคือคือมันปะทะอารมณ์เดือดมาก แล้วมันอยู่บนดินอ่ะแล้วมันใส่ส้นสูงขนาดเนี้ยแล้วมันทิ่มทิ่มทิ่มแล้วหนูก็แบบไม่ไหวแล้วเฮ้ยแล้วมันก็ไปเลย
อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ด่าต่อ
ตอนนั้นคือเจตนาคือ
ใช่เหมือนเหมือนตอนเราไปดู playback เราคิดว่าแบบเฮ้ยเหมือน ซี จี อ่ะ
ครับ
จริง ๆ คือปกติเราดูฉากนี้มันเขียนในบทใช่ไหมว่า ตัวละครเขาหยิบอะไรขึ้นมาแล้วก็ปาใส่หัวมันซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนี้คือแบบเฮ้ยไม่ไหวฟูปิ้วโอ้โห งงเลยแบบ
โอ้โห
โอ้แบบเอาไว้เข้มข้นมากแต่
ครับ
spoil มากไม่ได้ครับผมรู้สึกว่าเห็นใน
โอเค
trailer เนี่ยดูดีแล้ว ปล่อยไว้อย่างนั้นดีกว่า
อย่าเพิ่งตัดสินทุกคน
อย่ารู้เยอะ อย่ารู้เยอะ
ต้องไปดู
เดี๋ยวเข้าใจผิด
ต้องไปดูเองในเรื่องชื่ออะไรนะครับพี่
อ่าชื่อฮันเตอร์ครับ
Hunter นะครับบอก
ชื่อชื่อเขาไม่ซื่อแล้วครับ
ครับ
ผู้ล่า
ผู้ล่าอ่าโอเคติดตามได้นะครับอีกหนึ่งตัวละครนะฮะคนนี้คุณน้องสุชาครับ
คะ
ครับในเรื่องนี้คุณรับบทเป็นใครอะไรยังไง
ในเรื่องนี้นะคะก็รับบทเป็นขิงค่ะก็เป็นคนที่เข้ามาแทรกแซงในชีวิตรัก
ครับ ครับ
ของคุณกับคุณมากกี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นบทใสๆจริงๆไม่มีอะไร
ไม่ไม่ใส่นะฮะครับคือ
ใสไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรใสๆแบบใสๆเข้ามาแบบ ไม่ได้อยากจะทำร้ายใครก็คือ
แค่บอกว่าอยากให้พี่มีความสุข
อ่า
อ่าฮะ
อะไรแบบนั้น
และเป็นตัวเองแค่นั้นเองนะคะ
ครับผมแล้วแล้วเรื่องนี้ของคุณออมสุชาถือว่าเป็นการพลิก character เป็นการพลิกบทบาทนะ
เอาจริงๆเครียดมากเลยนะคะทุกคน
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นนะพี่เจี๊ยบชวนเอามาเล่น แล้วก็บอกว่าแบบเออเอามารับเชิญหน่อยสิ พวกเราเขาเล่นกันหมดอ่ะพี่นันดาเขาเล่นกันหมดอ่ะนิดๆหน่อยๆมารับเชิญหน่อย
ครับ
พี่ป้องพี่เป้เขาเล่นกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอโอเคค่ะเล่นเล่นเล่นยังไม่ได้อ่านบท
อ่า
ยังไม่ได้อ่านบทไม่รู้ว่าเออมันต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอ่านปุ๊บพี่เจี๊ยบ หนูจะเล่นได้ปะวะ <laughs> คือหนูไม่เคยเล่นบทแบบนี้เลยไงก็คือที่ผ่านมาก็จะแบบเล่นกับคนอย่างเงี้ยก็จะแบบ
ครับ รักใส
เออโก๊ะโก๊ะโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีความแบบเฮ้ยร้ายอ่ะแต่มันจะร้ายแบบ
ๆครับ
ร้าย limit แบบไหนมันต้องมาดีไซน์ไง
อ่าฮะ
แล้วไม่เคยทำไม่เคยเล่นแต่เบอร์แบบเรื่องผัวผัวเมียเมียเลยนึกออกปะที่ผ่านมาเล่นละครแบบไม่เคยแตะประเด็นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ
โอเคนะฮะก็คือในเรื่องเพชรพลอยก็คือเป็นเมียหลวงของสิงห์นะครับสิงห์ก็เป็นสามีที่ดีเป็นสามีที่น่ารักนะฮะรักคุณภรรยารักลูกเรามีลูกกันแล้วเรารักครอบครัวชีวิตเราดีมากจนเขาเข้ามา
ใช่
ชีวิตเราก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะฮะซึ่งในฐานะของของคุณออมสุชาในเรื่องรับบทเป็นผิงสสถานะคือ
อืม ใช่ก็
เมีย
คือเหมือนเขานึกนึกไม่ได้แล้วคือเป็น พี อาร์ แล้วจริงๆครอบครัวเป็นครอบครัวที่ดีด้วยนะมีฐานะ พ่อเราเนี่ยเป็น เหมือนเป็น partner กับทางทางคุณพุทธ
ธุรกิจครับผม
ใช่ทำธุรกิจเราก็ ทุกเอ่อชีวิตเราเนี่ย ได้อะไรมาทุกอย่างง่ายมาก แต่ยกเว้นความรักจากผู้ชายคนนี้คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ครอบครองอะตอนนั้นที่เราตีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกว่ามันมันขัดใจมันรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่ทำไม
ครับ
ทำไมเราไม่ได้คือเราได้ทุกอย่างหมดพ่อแม่ spoil หมดอยากได้อะไรได้หมดมันก็เลยรู้สึกแบบ contrast นิดนึงว่าคือผิงอะเติบโตมาในครอบครัวที่ดี คือไม่จำเป็นเลยนะที่จะต้องมาเป็นเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเลยแต่ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เลือกเดินทางสายนี้
อ่า ครับ อย่าเล่าเยอะเดี๋ยวเขารู้หมดคุณออมสุชานะฮะที่เหลือไปดูได้นะครับใน
อุ้ย
สามสิบเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ยี่สิบแปด นี้ สี่ ตอนแรกนะครับสุดท้ายครับพี่ๆเหล่า
ค่ะ